ทอทงฮานามิครับ วันนี้ก็วิ่งอยู่2คันครับผม นี่วิ่งอยู่2คันครับรถทอทง1คันแล้วก็น่าจะเป็นรถบริษัท1คันครับ เขากำลังเติมน้ำมันอยู่นะ อ๋อครับกล่าวสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เบคดัมซิ่งครับ วันนี้เจ้าบ่อทองโดนลุมครับ2รุม1รถดำ2รถไถ1นี่ครับเสริมคันครับ ที่มันยังไม่พอที่มันขาดครับผม รถดำ2คันพอดีครับถอยปากบ่อนี่ แม่หน้าดินยังสวยเลยอ่ะ นี่ก็ขอให้เสริมถึงนี่ก่อนครับถึงมุมนั้น ตรงนั้นเดี๋ยวขอเอารถแมคโครมาแต่งขอบ ข้างก่อนเดี๋ยวขอ ค่อยให้เทอีกครับ ความสูงก็น่าจะประมาณนี้แหละ อยู่งานฝ่ายครับโอ้โหหลังจากเจ้าบ่อทองจอดซ่อมมาหลายวันครับ ก็เลยวันนี้เอาเจ้าบ่อทองมารับตำแหน่งการดันครับ ดันสบายสบายครับดินแบบนี้ สำหรับเจ้าฟอร์ด40เฮ้ย4630ครับ สบายสบายดินแบบนี้ นี่ก็สลับกองใหม่แล้วครับ แต่แรกกองแก้วไปอยู่ข้างหน้ากองนี้อยู่ข้างหลังมาจากเขานะ อันนี้ช่างเก่งก็ขยับให้แล้ว เปลี่ยนใหม่ครับ เสียงนิ่มมากไม่ต้องเสิร์ฟ นี่ก็เทไล่ไปเรื่อยๆครับ น่าจะความสูงก็ น่าจะสูงอยู่ วันนี้ก็อยู่กับทอทง2คนครับ นี่ก็ส่งน้ำมัน สบายสบายครับวันนี้ แดดก็เริ่มร้อนแล้ว นี่ครับรุ่น10ครับโกเบโก้ SK 200 Super เอ้ย Super ว่าสั้น XM ASM รุ่น10ครับ จะพูดซูเปอร์ทุกทีเลย เกินไปหัวหน้า ฮะ ได้พอ30เที่ยวยัง
ได้หาเถอะ
จริงอ่ะ15แล้วอู้ไหวเด้อ
อ้าว
เบาๆหน่อยได้สงสารผมหน่อย
เบาแล้วตามรอบนะเนาะ จะหมด เราก็ลืมเอายาเส้นปีกอดแน่นอนไปอยู่บ้านตะเกะ
พี่หล่อไปทำอะไร
ไปทาสีล้อรถเอ้ยไปทากระทะขลื่น
ถ้าแกจะมานี่ไหมเนี่ย
เออนั่นแหละถึงวันถ้าแกมาเราจะกินข้าวไง
ถ้าแกมาผมจะกลับยังไง
กลับไปไหน
กลับบ้าน
อ่า ยี่วันเดียวเสร็จแล้วมั้งดินจะหมดแล้ว ที่
โอ้ยยังเยอะเด้ฝั่งคุณนี่
ดินเอาดินจากไหนกัน ไม่มีดินเอาแล้ว
ไม่รู้แล้ว หยดอีกแล้วไม่อยู่อ่ะ สีแล้วหน้า หยดติ่งๆไง น้ำตาแต่มันส่งไอ้นั่นมาไม่พอดีอ่ะ
มันเล็กหรือมันใหญ่
มันเล็กเกิน มันไม่ฟิตอ่ะไอ้ซีนมันนะ
อะไรก็ซ่อมอย่างนี้มัน
เทได้ทั้งสองฝั่งครับ อ่ะถ้ารถดำมาเททางนี้ถ้าผมดันอยู่ก็รถดำก็ถอยไปเทนู่นเลย หยดอีกแล้วโอ้ ไอ้ตายซีโรบิน นนครับทอทงฮานามิ ตัวทำอะไรอ่ะ รถใหญ่ถ้าดันดินนะก็ไม่เหนื่อยครับ ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ สูงครับ น่าจะย้ายถังน้ำออก ปากบ่อเลยครับ จ่อๆเลย ปึ๊บวิ่งมาก็มาเทเลย แต่รถไถเราก็ใหญ่ครับดัน 2-3 ทีก็หมดกองแล้วค่อนข้างจะทันครับ ทันอยู่งานเนี้ย เอารถน้ำมันติดเอา <laughs> รถดำก็มี1คัน2คันครับก็รถทอทง รถไถ1คัน ตอนนี้ก็แมคโครก็ย้ายเสบียงครับย้ายของก่อน เกะกะ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ